รถเข้าใหม่หนึ่งคันนะคะ All New Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คันนี้ราคาค่าตัวถูกๆเลย สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครหารถไว้ใช้งานห้ามพลาดเลยนะ สภาพสวยนะคะ ได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime มีไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้เป็นรถมือเดียวได้กระจกเดิมแท้ทุกบาน ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในเป็นโทนสีดำเดิมแท้จากโรงงานนะ ถือว่าได้รถราคาที่ถูกมากๆนะคะ แล้วก็ได้ปี ยี่สิบเอ็ด ไปใช้งานกันด้วยนะ พวงมาลัย multifunction ติดตั้งจอ Android มาให้ด้วยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ดูหนังฟังเพลงดู YouTube ได้ Air Auto ไมล์แท้ไมล์เดิม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน โลนะคะ ลูกค้า จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันห้าร้อย เท่านั้นนะ มีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าห้ามพลาดเลยนะ คันนี้สภาพสวยนะคะ ราคาถือว่าไม่แรงนะ ได้รถปี ยี่สิบเอ็ด ไปใช้งานกันเลย ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะสำหรับวันนี้นะคะ นัดมีรถเข้าใหม่หนึ่งคันมานำเสนอได้ชมกัน แนะนำคันนี้เลยนะคะ ได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะ กับตัว All New Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะ ลูกค้าใครหารถไปใช้งานอยู่ห้ามพลาดเลยนะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แต่ราคาค่าตัวถูกๆเลยเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปใช้งานกันเลยนะ จัดเต็มฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ ใครที่สนใจหารถไว้ใช้งานห้ามพลาดเลยนะ สภาพสวยๆ การันตีโครงสร้างเลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อมาหานัดได้เลยเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เป็นรถมือเดียวสภาพสวยๆเลยนะคะ ได้กระจกเดิมแท้ทุกบานแล้วก็คันนี้นะคะ ติดตั้งจอ Android มาให้เรียบร้อยแล้วด้วย สภาพสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าภายในเป็นโทนสีดำนะ ใครที่หาอันติดเครื่อง หนึ่งจุดหก แล้วอยากได้ภายในสีดำคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ ใครสนใจก็รีบติดต่อมาหานัดได้นะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ เก้ากไก่นหนู ห้าหนึ่งสองเจ็ด กรุงเทพมหานครเป็นโฉม All New เรียบร้อยแล้วนะคะ โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ ลูกค้าสันเหลี่ยมคมฝากระโปรงนะคะ มีให้เห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะ ไฟหน้าของรถนะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime โคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ คิ้วโครเมียมด้านข้างนะคะ ดีไซน์มาให้สวยงามเลยมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ใครสนใจคันนี้รีบติดต่อมาได้เลยนะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ แล้วก็มีในส่วนของประกันเครื่องเกียร์ให้ฟรี หนึ่ง ปีด้วยนะ รถมีปัญหาอะไรเข้าซ่อมศูนย์ toyota ได้เลยนะคะลูกค้า แต่รุ่นนี้นะคะ เครื่องยนต์อึดถึกและทนอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าเอาไปวิ่งใช้งานได้ยาวๆเลยนะ ไมล์อยู่แค่แสนต้นๆเท่านั้นนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้คันนี้ไปยังไงก็คุ้มนะ เพราะว่าเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะลูกค้าบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ ใครที่สนใจหารถไว้ใช้งาน แนะนำคันนี้เลยนะคะ สาวกอัลติสเนี่ยห้ามพลาดเลยนะ มาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของตัวล้อคันนี้ได้เป็นล้อแม็กนะคะ แม็กเดิมแท้จากโรงงานน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลาง ยางขอบ สิบหก นิ้วนะคะ แล้วก็ยางนะคะ เป็นยางปี สองพันสิบเก้า เนาะ เดี๋ยวนัดเปลี่ยนยางให้ใหม่นะคะ ลูกค้าไม่แน่ใจว่าเขามีการไปสลับยางมาหรือเปล่าเนาะ เพราะว่ารถเนี่ยเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ แต่ว่ายางที่มากับรถปี สิบเก้า เดี๋ยวนัดดูแลให้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลย ส่วนช่วงล่างของรถสภาพเดิมนะคะ นี่เลยเบ้าโช้คเดิมนะคะ ดิสเบรกสี่ล้อเบ้าโช้คไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ การันตีโครงสร้างเลยโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอน สันเหลี่ยมคมตรงโป่งซุ้มล้อหรือว่าด้านข้างตัวรถนะคะ เส้นคมๆมีเห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยรอยยิ้มเลยนะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะคะ สภาพรอบคันไม่มีรอยชนหนักเลยนะ โครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ ติดฟิล์มให้รอบคันกระจกเดิมแท้ทุกบานโลโก้ toyota ติดอยู่ครบนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ มือจับประตูสี่ด้านเป็นแบบโครเมียมนะ แล้วก็กุญแจนะคะ เป็นกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถเนี่ยได้จากมือจับประตูฝั่งคนขับเลยนะคะ มีตัวรับสัญญาณมาให้นะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของรถกันนะคะ สำหรับภายในคันนี้เป็นโทนสีดำนะ ภายในสีดำเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ลูกค้ามือจับประตูด้านในเป็นสีเทา ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกปรับออโต้สี่บานเลย ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำแผงประตูมีมาให้นะคะ ดีไซน์ภายในมาให้สวยหรูโฉบเฉี่ยวทรงสปอร์ตเลยนะคะ ลูกค้าพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้นะคะ คันนี้ติดตั้งตัวจอ Android มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้เลยนะคะ แล้วก็ สามารถเล่นนะคะในส่วนของอตัว YouTube ได้ด้วยนะ ลูกค้าแชร์ Wi-Fi แชร์ Hotspot ได้เลยนะคะคันนี้ อ่ามีระบบนำทาง Navigator มาให้เรียบร้อยแล้ว ออปชันเนี่ยค่อนข้างครบเลยนะคะสำหรับตัวจอ Android ตัวนี้เขาติดตั้งมาเพิ่มให้นะคะ ลูกค้าติดตั้งมาเพิ่มให้นะ สภาพเนี่ยสวยๆเลยนะคะ คันนี้เลขไมล์แค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน โลนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ตัวแอร์เป็นแอร์ออโต้แอร์แบ็กเจ็ดใบระบบกันลื่นไถลมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ผ่อนแค่ แปดพันห้าร้อย บาทนะคะ รายได้สองเท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะ ตัวเบาะนะคะเป็นเบาะหนังสีดำเบาะรุ่น bucket seat นะคะ เบาะตัวเดียวกับรถคัมรี่เลยนะคะ มาพร้อมกับรูระบายอากาศนะ ระบายอากาศได้ดีนะคะ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดเลย หัวน็อตซอกประตูเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ สติกเกอร์มอกมีติดอยู่ชัดเจนนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ รีบติดต่อมาหานัดได้ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุด จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพ เอกสารไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังคันนี้นะคะ บอดี้กว้างนั่งสบาย มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังหนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ แล้วก็มีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ เบาะด้านหลังไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดเลย บอดี้กว้างนั่งสบายนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ ช่วงล่างเปลี่ยนใหม่แล้วด้วยเป็นช่วงล่างเดียวกับ Camry เลยนะคะ เป็นช่วงล่าง ที เอ็น จี เอ แยกอิสระสี่ล้อนะ บอกเลยว่านุ่มนั่งสบายนะคะ ขับสบายแน่นอนใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ลูกค้าแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลย ได้รถปีใหม่นะ แล้วก็ราคาถือว่าไม่แรงนะ ปียี่สิบเอ็ด สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาให้โฉบเฉี่ยวสวยงาม เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ไฟทับทิมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว ป้ายทะเบียนนี้นะเก้ากไก่นหนูห้าหนึ่งสองเจ็ดกรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกหลังติดตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้ามาดูบอดี้ด้านหลังกันต่อนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้นะคะ บอดี้กว้างบรรจุเก็บสัมภาระได้เยอะเลย มีถาดท้ายแถมมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย ไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานนะคะ พวกตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะ แล้วก็หัวน็อตตรงฝากระโปรงด้านหลัง สีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยไขรอยเขียบเขยื้อนเลยนะ การันตีโครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะ ตัวคานด้านหลังนะคะ ตรงๆ คานไม่มีชน ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยงอเลยนะคะ เม็ดอาร์ตเดิมๆโครงสร้างเดิมจากโรงงานไม่มีรอยพ่นสีทับนะคะ ลูกค้าแล้วก็บอดี้ด้านล่างนะคะ เดิมๆเช่นกันนะคะล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบเลย ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินเลยนะคะ ลูกค้าการันตีโครงสร้างเดิมทั้งคันนะ มีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ด้วยนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ ลูกค้าขาบอกเลยว่ารถที่เรานำเข้ามาคัดคุณภาพคัดเกรด A แน่นอนนะ ไม่มีชนหนักนะคะ ใครที่สนใจคันนี้หรือว่ามองหารถมีใช้งานอยู่นะ คันนี้คุ้มค่าแน่นอน ราคานะคะถ้าเทียบก่อนหน้านี้ที่เข้ามาสำหรับโฉม All New นะ ปี สิบเก้า ห้าแสนขึ้นนะคะ ลูกค้ามีเข้ามานะ แต่คันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ได้รถสภาพสวยๆไปใช้งานกันเลยนะ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ ใครสนใจคันนี้รีบติดต่อมาหานัทได้เลยนะ เพราะว่าสเปคนี้นะคะมาไวไปไวแน่นอนนะ ภายในสีดำนะคะ เดิมแท้จากโรงงานด้วยนะคะ มาดูกันต่อแผ่นเพจของรถนะคะ ติดตั้งชัดเจนเดิมๆจากโรงงานนะคะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ยี่สิบเอ็ด ต้นปีนะ เช็คข้อมูลเช็คประวัติศูนย์ toyota ได้ออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลย หัวน็อตซอกประตูเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ ภายในสวยๆ ไม่มีช้ำนะ แท็กนัดหมายเช็คระยะนะคะ มีติดอยู่นะลูกค้านี่ สภาพเดิมๆเลยลูกค้าขาบอกเลยว่าห้ามพลาดนะใครสนใจรีบติดต่อมาหานัดได้นะคะได้ไปคุ้มค่าแน่นอนช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะกระจกเดิมแท้ทุกบานโลโก้ toyota ติดอยู่ครบนะคะภาษีพรบดูแลให้นะช่วยเหลือฉุกเฉินอีกหนึ่งปีนะคะรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหนึ่งปีนะลูกค้ารถมีปัญหาอะไรเข้าซ่อมศูนย์ toyota ได้เลยนะใครสนใจหารถอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะขนาดสี่สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะคะรองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้เลยนะเครื่องยนต์เดิมๆไม่มีสั่นไม่มีสะท้านนะคะแล้วก็เครื่องยนต์รุ่นนี้อึดถึกและทนมากๆนะคะอะไหล่หาง่ายค่า maintenance ถูกศูนย์ของ Toyota เนี่ยรองรับอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะมาดูภายในห้องเครื่องยนต์กันนะลูกค้าสภาพเดิมๆเลยหัวน็อตเดิมๆไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนนะคะพวกสติกเกอร์บาร์โค้ดต่างๆเนี่ยติดอยู่ครบเลยนะมาร์กแต้มสีเดิมๆจากโรงงานซีลเดิมจากโรงงานนะคะเม็ดอาร์ตนี้เห็นชัดเจนหัวน็อตตรงแก้มด้านในสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนนะคะเม็ดอาร์ตเดิมๆเลยโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะลูกค้าพวกคานด้านข้างนะคะหรือว่าคานหน้ารถนะ เดิมๆเลยนะคะลูกค้าการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมเลยนะคะไฟหน้าเดิมแท้จากโรงงานนะยี่ห้อไทยโคอิโตะโลโก้ติดอยู่ชัดเจนนะคะลูกค้าสภาพสวยมากนะได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะหัวน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับเขยื้อนตาปั๊มฝากระโปรงมีเห็นชัดเจนฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะพวกสติกเกอร์คำเตือนต่างๆติดอยู่ครบนะบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะใครที่สนใจรีบติดต่อมาหานัดได้เลยนะช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่นะคะคันนี้เป็นตัว All New Altis หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะราคาค่าตัว สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะใครสนใจห้ามพลาดนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นแค่ แปดพันห้าร้อย บาทรายได้สองเท่าของค่างวดนะเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะใครสนใจรีบติดต่อมาหานัดได้นะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะโทรมาแอดไลน์มาได้เลยช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะลูกค้ารับรองว่าไม่ผิดหวังนะแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะสภาพสวยๆเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะสนใจห้ามพลาดนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันนัดต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ